สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งนะครับ รถไถเดินตามนะครับ จะเอาย้ายรถไถเดินตามนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ รถไถเดินตาม เราจะใช้ ยางรถสิบล้อนะครับ ยางรถสิบล้อ ตอนมาเต็มๆเนี่ยมันก็จะมี ออกมาอีกนะครับ อันนี้เราตัด เราตัดขอบนะครับ ตัดขอบ เพื่อจะได้ให้มันเอาเข้าใน นี่ครับ ไม่ให้ได้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการใส่นะครับ เราจะเข็นเข้ามานะครับ ลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องครับ เราจะมาใส่นะครับ ลักษณะนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาใส่ นี่นะครับมาดูนะครับนี่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ ลักษณะมันก็จะ นี่นะครับ สูงกว่าถนนนะครับ หนึ่งนิ้วนะครับ ไม่ติดพื้นนะครับล้อเหล็กไม่ติดพื้นนะครับ สูตรนี้นะครับ วิ่งตามถนนใหญ่ได้นะครับ รถไถเดินตาม เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วเลี้ยวเองแล้ว เป็นระบบคาร์ดนะครับ